ยายหวันก็พอได้เยอะ
ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มาเยี่ยมพ่อไหวนะครับผมเพื่อมาสอบถามพ่อไหวนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ เอฟ ซี ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับพอมาถึงปุ๊บพ่อไหวก็เอามะเขือมาโชว์เลยนะครับผมเอาเลขมะเขือจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผมอ่ะครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อไหว
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและทุกท่านทุกคนที่เข้ามา
ครับผม
ติดตามชมคลิปของทีมงานโอปอพารวยเบิกทรัพย์นาคีมาตลอดนะครับเนาะพอสวัยกับบ่ได้ออกคลิปมาหลายมือ
ค่ะ
ครับเพราะว่าบ่ได้ถ่ายทำเพราะว่าติดธุระทางด้านการทำงานอะไรเอ่อเป็น
งานศพเนาะ
งานศพของคุณพ่อของพ่อสวัยเองนะครับเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผ่านทางช่องของเบิกทรัพย์นาคีโอปอพารวยนะครับขอขอบบุญขอบคุณที่มีคอมเมนต์ดีๆให้กำลังแรงใจของพอสวัยมาตลอดครับขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องแต่ละช่องนะครับเนาะที่ได้มาหาถ่ายทำทีมงานที่เคยไปน้ำกันก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทุกท่านนะครับทั้งประเทศนอกน้ำทั้งต่างประเทศน้ำนะครับเนาะทุกอ่าที่ที่ชมติดตามคลิปมาตลอดครับอ่ากะมือที่พ่อสวัยอ่าได้ทำพิธีงานศพของคุณพ่อสุรินทร์ที่เป็นคุณพ่อของพ่อสวัยก็ได้กระพานพ้นไปด้วยดีด้วยกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆทุกภาคส่วนครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะคืออยากมีเล็กๆน้อยๆของฝากไปก็ต้องให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อคือมื้อนั้นพอสวัยก็ได้ยินแตะเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าเอาบักเขือผ่าเคิงลาไปเอาไว้ใต้โลงศพ
อืม
ขอโชคลาภจากคุณพ่อหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตไปก็คือพ่อคุณพ่อของพ่อสวัยนี่แหละครับ
ครับ
ผู้คนเสียชีวิตไปพ่อสวัยก็ทดลองทำลองเบิ่งนะครับเนาะก็แต่ว่าให้ เอฟ ซี เตี่ยน้ำเด้อครับเด้อ
อืมค่ะ
พอสวัยก็สิบอกเป็นคร่าวๆไปว่าสิตรงกับใจบ่ส่วนที่เห็นเป็นอย่างอื่นหันก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะเบิ่งเอาโชควาสนาคนแต่ละคนต่างกันบ่คือกันครับบุญวาสนาต่างกันบ่คือกันแล้วแต่ผู้ที่ทำบุญหน่อยบุญหลายครับเนาะร่วมบุญเคยร่วมบุญกันมาบ่ในแต่ละครั้งละครั้งหรือว่าแต่ละชาติแต่ละชาติเนาะครับเนาะท่านเคยร่วมบุญกันมาเคยทำความดีกันมาแต่ละชาติใดชาติใดกับบุญนั้นก็สิเกิดกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
ค่ะ
อ่าคือบักเขือน่ะนะครับเนาะอ่าส่วนเฮาสิเอาไว้เดี๋ยวนี้มันก็เหี่ยวมันเอาไว้บ่ได้นะครับก็เลยถ่ายภาพนิ่งเอาไว้
ค่ะ
ครับ
ให้กับ เอฟ ซี ครับ ให้กับ เอฟ ซี เพื่อมันก็ใกล้มื้อเข้ามาแล้วโค้งสุดท้ายเข้ามาแล้ว
ค่ะ มื้อนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้วเนาะค่ะ
อ่า อ่าสามสิบเอ็ดแล้วก็บ่มีหยังฝากก็คือสิเลขมะเขือแล้วก็อ่าเลขฝาโลงนะครับเนาะอ่าซึ่งสิตรงใจกับ
อืม
เอฟ ซี บ่หันก็ให้ให้วิเคราะห์ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมดีๆนะครับเด้อ เอฟ ซี
ครับผม
อ่ามื้อก่อนสิมื้อไปเผาก็ต้องเอามะเขือมาเบิ่งก่อนนะครับเนาะ
ครับ
อ่าถึงพ่อไสวก็อธิษฐานว่าพ่อเอ้ยขออ่าโชคขอลาภให้ลูกแหน่เด้อเพราะว่าการใช้จ่ายนี่ก็บ่แม่นน้อยก็สิขอทุนคืนแหน่มันหมดหลายนะครับ
อืมค่ะ
พ่อไสวก็เลยเอาบักเขือมาเบิ่งก็เลยเห็นเป็นอ่าที่ต่างกันกับผู้ชมผู้เบิ่งบ่ก็ให้พิเคราะห์นะครับเด้อเป็นเลขหกห้า
หกห้า
นะครับ อ่าหกห้า
หกห้า
ครับกับอ่าสองห้านะครับเด้อ เอฟ ซี
สองห้า
ครับหกห้ากับสองห้านะครับเนาะอ่าถ้าเบิ่งจังหนึ่งก็อืมก็แล้วแล้วแต่เบิ่งครับเอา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 ตามตัวเจ้าของเบิ่งนะครับว่าเห็นจั่งใดตาจั่งใดก็เว้าไปให้ฟังซั้น
ครับ
ครับพอดีก็เลย
อืมเผื่อเพิ่นให้โชคเนาะ
เอ่อเพิ่นเพิ่นให้โชคให้ลาภมาก็เลยมื้อนั้นก็เลยไปอ่าทำการฌาปนกิจนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ได้เปิดฝาโลงออกก็เลยอ่ารดน้ำบักพร้าวตาม
ค่ะ
อ่าเขาเอิ้นว่าตามอิหยังนะครับตามฮีตตามคอง
ค่ะ
ตามประเพณีที่เขาเขาเราเคยเฮ็ดมานะ
ค่ะ
ครับ
ครับเนาะพอไสวก็เลยเหลือบไปเห็นฝาโลงที่เพิ่นเปิดออกนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเห็นเป็นเลขอ่าที่แรกเห็นเป็นเลขห้าคล้ายๆเลขหกนะครับเนาะเพราะว่ามันเว้าเว้าตรงข้างล่างมันนะครับอ่าเว้าตรงข้างล่างแต่ว่าลักษณะมันคล้ายๆเลขหกก็เลยตีเป็นสองตัวครับ
อืม
ครับ
อืม
เป็นหกสี่ครับเพราะว่าอ่าตัวข้างตัวข้างหลังหั่นมันสิเป็นสี่แน่นอนครับเป็นไปบ่ได้มันมีขีดสองขีดแต่ก็มีตรงงอๆคือคล้ายๆเลขสี่นะครับก็เลยตีเป็นสี่เลยบ่หกสี่กับห้าสี่เด้อครับคือ
อืม
หกสี่กับห้าสี่
เลขตัวนั้นมันสิเป็น อ่าหกสี่กับห้าสี่ครับ
ฝาโลงนะพ่อ
อ่าฝาโลงครับฝาโลง
โอ้
นะก็แล้วเมื่อคืนนี้อ่ามานอนอยู่จัดอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะครับพิธีเสร็จอิหยังเรียบร้อยแล้วก็จัดของอิหยังเรียบร้อย
ครับ
พอดีหลานสาวก็เลยมาฝันเมื่อคืน
ฝัน
ฝัน
ครับ
ฝันว่าพ่อตู้เพิ่นมาหา
อืม
มาเพิ่นก็ยืนเอามือจับอ่าเสาหน้าบ้านอยู่
อืม
คือคือหน้าบ้านโล่งครับบ่มีอั่นบ่มีประตูบ่มีรั้วนะครับเป็นยังโล่งอยู่
ครับ
เออ
จับหน้าบ้าน
อ่ายังจับหน้าบ้านยืนเอามือค้ำแอวเบิ่งลูกเบิ่งหลานเพิ่นเหลียวเบิ่งแล้วเพิ่นก็ไปว่าซั่นว่า
อืม
อืม
เข้าบ้านบ่ได้บ่
เข้าบ้านบ่ได้สิแม่นเข้าบ้านบ่ได้รึเพิ่นมาสั่งมาลาเราก็บ่รู้จัก
ครับ
อืมทะเบียนบ้านอิหยังเกาะพ่อไหว
นะครับเนาะ ทะเบียนบ้านก็หกสองหนึ่ง
สองหนึ่งทับสี่
ทับสี่ อ่าหมู่สิบสี่
เอา
หมู่สิบสี่
อืม เอาเต็มๆคือหมู่สิบสี่นะครับเนาะ
เอาเต็มเต็มเอาหมู่สิบสี่
อืม เอ้า
อายุเพิ่นนี่ก็สิ
อืม อายุเพิ่นหก เอ่อ เก้าสิบสี่ปีตามบัตรประชาชน เก้าสิบสี่
ฮะ
เก้าสิบห้าย่างเด้อ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าย่าง คันว่านั่นก็ว่า
หือ
เก้าสิบห้าเต็มก็ได้
บ่แม่นเดะ
หือ
มื้อนั้นพ่อไหวบอกอัน
อายุ
เอ่อ อันนั้น
แปดสิบ
แปด
อายุ
เก้า
สิบห้า
อายุจริงของเพิ่น
แปดสิบเก้า
คือเพิ่น เพิ่นล้นอายุลงมา เพิ่นไปประเทศนอก
ครับ
อ่าปกติแล้วอายุเต็มๆเพิ่นคือ
อืม
แปดสิบเก้า ปี
อื
แปดสิบเก้า
ม
แปดสิบเก้า ปี
แล้ว เก้าสิบสี่ มาจากไหนพ่อ
เก้าสิบสี่ นี่คืออายุที่เพิ่นไปย่นลงมาแล้ว
หือ
สี่สิบเก้าซั่นดอกค่ะ
แปดสิบเก้า
แปดสิบเอ่อ
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
ยังไง
เอ๊ย แปดสิบสี่
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่จะ โอ้ย ไม่ใช่จะออกเก้าสี่ป่ะพ่อ
โอ้หลงหน้าหลงหลังเนาะครับ เอฟ ซี ครับ อืม
อืมแปดสิบ
ผมก็ยังงง
เออ
สี่
เออ แปดสิบสี่
ไม่ออก เก้าสิบสี่
เออเก้าสิบสี่ว่าซั่นว่า
อ๋อค่ะ
เออ ลืมไปเนาะครับเนาะอืม
เอาค่ะ
ไม่ใช่จะออก เก้าสิบสี่ป่ะพ่อ
เออ อา อา อายุ <chuckles> จักแล้วล่ะครับบ่รู้คือกันอา
เนาะ
แต่ว่าหลานน่ะฝันว่า
อืม
หลานไปส่องเบิ่งเลาอยู่ในโลงเนาะ
อืม
ส่องเลาลง เลาเลยเอามือจับแขนหลาน ยกมือขึ้นมาจับแขนหลาน หลานผู้หนึ่งอยู่นี่ หลาน หลานสาวนี่ล่ะ อั่น ผู้หนึ่งอยู่ข้างซ้าย ผู้หนึ่งข้างขวาจับไว้จั่งซี้ นอนจั่งซี้เนาะ เพิ่นนอนลักษณะนอนเนาะ
อืมๆ
ให้ ให้นึกภาพเอาเด้อครับ เอฟ ซี
โอ
ฝันป่ะครับ
้
<laughs> ฝัน
นี่
ฝันโอ้ว่า
ครับ
ฝัน
แม่นเรื่องจริงตกใจเบิด
อา
อืม
ค่ะ
เอาเอาเอามือออกมาจากโลงมาจับแขนจั่งซี้
ฝัน
สองข้างหลานไว้
อืม
หลานก็ว่าปล่อยแม่ ปล่อยแม่ ปล่อยแม่ เลาก็บ่ปล่อยซั้น หลานเลยสะเดิด
อืม อืม
สะเดิดขึ้น คัน คันแม่นสิตีเป็นเลขก็สิเป็น สี่เก้าสี่ เนาะ แต่ว่าโลงหั้นสิตีเอาบ่ก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี แต่ว่าผู้หญิงสองคนยืนทั้งสองข้าง
ค่ะ
เพิ่นอยู่กลางผู้เฒ่า
เพิ่นสิห่วง
เออ เพิ่นสิห่วงเพิ่นอิหยังก็ว่าได้เนาะอืมความหมาย
ล่ะอืมความหมายเพราะเพิ่นก็ประสบอุบัติเหตุเนาะ
อัน อืมเพิ่นสบบ่
เพิ่นบ่ได้สั่งผู้ใดแม่นบ่
เออแม่นอยู่เออบ่ได้สั่งผู้ใดจักคน
โอ้เพิ่นสิห่วงเนาะค่ะ
บ่ได้อ่าบ่ได้สั่งลูกสั่งหลานไผจักคน
ครับ
อืม
อ่า นี่ก็เป็นความฝัน นี่เป็นความ อ่า บังเอิญหรือว่าประสบการณ์ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับคนแต่ละคนก็อาจสิคล้ายๆกัน
เหตุการณ์อืมค่ะ
อยู่ในบ้านของพ่อไสวนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็สิคล้ายๆกัน เราก็ ทุกคนที่เคยมาร่วมงานแบบนี้ก็สิได้ยินจั่งซี้มาตลอด ได้ยินว่าก่อนเพิ่นสิตายสองมื้อสามมื้อนี่เพิ่นสิมาก่อน
อืม
วิญญาณสิเดินทางมาก่อน มา มาบอกไว้
อืม
อ่า หรือว่ามาส่งข่าวไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ให้ อ่า ก็สิคล้ายๆกันใน ในภาคอีสานเรา ได้ยินแบบนั้นมาตลอด โอ้ บัดเลขตัวนี้คืองามแท้ล่ะ
อืม
บ่แม่นล่ะบ่บัดนี้
อืม
ตัวไหนพ่อ
สี่หกสี่
พ่อไหวมักเลย
บ่มักล่ะเห็นพู้นล่ะแดงจึ่งครึ่งพู้นน่ะ
เฮ้ย
ถุงปุ๋ยนั่นเด้
โว้ย
<laughs>
<laughs> อ๋อ
เห็นเป็น
อ้อ
อันนี้ก็
เลขบ่ล่ะบาดนี้
เห็นเป็นเลขเบิดเนาะครับเนาะอือ
สนุกสนานนะครับให้เนาะมาไม่ให้พ่อไหวเครียดนะครับ
เอาค่ะเอาขอบคุณพ่อไหวเด้อค่ะ
ครับ อืม
เอาบาดนี้ก็สิได้ไปทำงานต่อตามปกติเนาะค่ะเนาะผู้อยู่ก็สู้กันไปค่ะ
ครับครับอืม สู้กันไป
ครับ
หลังจากอีกจักสี่ห้ามื้อก็คงสิได้แล้วเสร็จทุกอันทุกอย่าง
เอา ค่ะเอาเป็นกำลังใจให้พ่อไหวเด้อค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะ
ครับ อ้าวขอขอบ
ครับ
สวัสดีค่
บุญขอบคุณเอฟ
ขอบคุณคร
ซีทุกท่านนะครับ
ะสวัสดี
ับขอบคุณครับพ่อครับ
เด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะจดไว้สำหรับแนวทางนะคะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนนะคะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางจากพ่อไหวเนาะ ค่ะก็แสดงความเสียใจนำเพิ่นพร้อมเนาะค่ะก็ให้เพิ่นสู้ต่อต่อไปนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆโชคดีค่ะ